Good morning, good morning, good morning. How are you? <laughs> How are you? How are you? <laughs> แม่นิสาพามาชมชาเก๊กฮวยแม่นิสาค่ะ ตอนนี้น้องกำลังเริ่มบานแล้วนะคะ เพื่อนๆ จะเก็บชาแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ มาชมบรรยากาศฟินๆแบบตอนนี้ ดวงอาทิตย์ ขึ้นโผล่ขึ้นมาแบบว่า แสงจ้าแล้วค่ะ <laughs> แสงจ้าแล้วแต่ว่าตอนเช้าๆทำไมไม่มาหนาวค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นอากาศหนาวมากเลยนะคะ ที่ไร่นิสาชลของเราชัยภูมิค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นสบาย ถึงจะมีแสงแดดแต่ก็มีความเย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ เพื่อนๆ แม่นิสาจะมาเก็บชาค่ะ เก็บชาเก๊กฮวยของเรา เก็บเก๊กฮวยของเราเอาไปทำชา แต่ว่า ตอนเช้าๆนี่อากาศเย็นๆเราก็ ไม่ตื่นเช้าค่ะ <laughs> ถึงตื่นเช้าแม่นิสาก็จะอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ากิจกรรมที่บ้านก็มีการอบชาค่ะ เพื่อนๆ อบชาเก๊กฮวยของเรา คอสมอสแม่นิสาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว ตอนนี้ก็พาเพื่อนมาชมบรรยากาศท้องฟ้าสวยงาม บรรยากาศ ท้องฟ้าสดใสมองเห็นภูเขาแต่ไกล แล้วก็ กลับมาชมชาของเรา <laughs> แม่นิสาเอาก็ปลูกเอาไว้เป็นหย่อมๆแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้เพิ่งแย้มค่ะ แรกแย้ม แต่ว่ามาเก็บอันไหนคะ เก็บดอกที่บาน ดอกที่บานมากๆแล้วนะคะที่พอเก็บก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเก็บได้แล้วค่ะ แต่ว่าปล่อยให้บานกว่านี้อีกได้ไหม ได้ค่ะ เอาให้น้องบานเต็มที่แล้วเราค่อยเก็บนะคะ อันนี้ก็เก็บได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราเก็บแล้วเราก็ จะเอาไปใส่กระบุงของเรา แต่ว่าตอนนี้แม่นิสาพามาชมก่อนนะคะ <laughs> ไหนๆเลยก็ชมมะเขือเทศของแม่นิสาไปด้วยเลยค่ะ ปลูกเอาไว้สวยงามรับประทานไม่ทันกัน ทั้งพริกม่วงของเราทั้งเดซี่ ว้าว มีแต่ของกินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกไม้กินได้ สวนดอกไม้กินได้ของเรา สวยงามมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆโน่นชาเก๊กฮวยของเรากำลังจะบานค่ะ ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจแม่นิสากันค่ะ